สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะตอนนี้เราอยู่ที่สูตรหวยลาวที่2กันนะคะ เมื่อคืนก็ออก เลขลาวนะคะชดเชยนะคะ แอดก็เขียนผิดนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการแก้นะคะ เป็นวันพฤหัสนะคะ ที่20นะคะ เดี๋ยวคืนนี้ก็จะออกอีกนะคะเป็นวันพฤหัสนะคะ ที่21นะคะ เมื่อวานเขาออกชดเชยคือวันพุธนะคะเพื่อนๆก็จะสับสนนิดนึงนะคะกับหวยลาวนะคะ คราวนี้ เราก็รู้ตารางเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะลงตารางเลขให้กับเพื่อนๆนะคะเผื่อ เพื่อนๆอยากรู้เวลา วันออกของหวยลาวนะคะเดี๋ยวแอดจะโพสต์ไว้ที่หน้า ช่องนะคะ เดี๋ยวมาคำนวณสูตรที่2กันเลยนะคะกับหวยลาว สูตรที่2ของเรากันนะคะ ว่าสูตรที่2ของเรานี่เดินกันไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอันเก่าของเรากันก่อนนะคะที่เราคำนวณไปเมื่อวานนะคะ ผลที่ออกนะคะออกที่ข้างบนนะคะ8 4 9นะคะข้างล่าง6 8นะคะ แอดขออภัยนะคะเพื่อนๆ แอดเน้นให้เพื่อนๆที่ชุดสาย5นะคะ59 69 79แต่แอดไม่ได้เน้นให้เพื่อนๆที่49ก็ขออภัยนะคะแต่ว่า ก็ยังถูกในชุดเราอยู่นะคะ เราถูกในชุด49นะคะ เลขเราก็เข้าอยู่นะคะเพื่อนๆแต่ว่าไม่ใช่ตัวเน้นนะคะ เราเข้าบนนะคะ มันน่าจะเข้าตัวที่แอดเน้นนะคะเพื่อนๆดันไม่เข้านะคะไปเข้าชุดที่แอดไม่ได้เน้นนะคะ ชุดสาย4นะคะ เพราะว่าในสูตรของแอดน่ะมันมี5 6 7แอดก็เลยเล่น5 6 7นะคะแอดไม่ได้เล่นสาย4ก็ขออภัยเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา คำนวณกันนะคะ ในงวดใหม่นะคะ เราจะใช้เลขล่างนะคะในการคำนวณสูตรก็คือ6กับ8นะคะ เรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะคะ6บวก8 เท่ากับ14นะคะ นับเพิ่มแต้มนะคะเป็น5เป็น6เป็น7นะคะ เราก็จะใช้อีกชุดหนึ่งนะคะก็คือเลขล่างเหมือนกันนะคะในการคำนวณสูตร6บวก8เท่ากับ14นะคะ นับเพิ่มแต้มอีก1ก็คือ5นะคะ5บวกกับ4คงที่นะคะ ก็จะได้เป็น9นะคะ9บวกกับ2คงที่นะคะก็จะได้เป็น11เราจะใช้ตัวทดหลังก็คือ1นะคะ นี่เราก็จะได้เลขเรียบร้อยนะคะ เราจะมาจับเป็นคู่ชุดกันนะคะเราจะเริ่มคู่ชุดที่4กันก่อนนะคะ4 4 4 5 4 9และ4 1นะคะ คู่ชุดที่5นะคะ5 4 5 5 5 9 5 1ชุดที่6นะคะ6 4 6 5 6 9 6 1ชุดที่7นะคะ7 4 7 5 7 9และ7 1นะคะ นี่ก็จะเป็น เลขคู่ชุดที่เรา คำนวณมาแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ในชุดใหม่ของเรานะคะ ในวันพฤหัสที่21นะคะ ก็จะได้16ชุดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดเลขกันให้กับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาตัดเลขกันในชุดนี้นะคะ เราจะเล่นในสายกันที่4นะคะ สาย4ที่ติด4นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาเล่นกันสายนี้นะคะเราจะเริ่มกันที่4 4 4 5 4 9 4 1 5 4 6 4 7 4นะคะ เราเล่นกันสายนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 ชุดนะคะเพื่อนๆ เราจะเล่นกันที่7ชุดนี้นะคะ เล่นที่สาย4นะคะ ก็จะมี44 45 49นี่เป็นตัวเดิมนะคะ แต่แอดก็เอาเผื่อไว้ให้กับเพื่อนๆนะคะ41 54 64และ74นะคะเผื่อเพื่อนๆชอบในแอด คำนวณให้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในสูตรหวยลาวที่3กันนะคะเพื่อนๆ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะกับสูตรคำนวณ หวยลาวสูตรที่2ของเรานะคะ ค่ะเราจะพบกันที่สูตรหวยลาวที่3นะคะขอให้เพื่อนโชคดีนะคะ